ฮัลโหลฮัลโหล test test ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crazy City เมืองที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากคลิปที่แล้วเลย นอกจากเปลี่ยนธงและยังมีร้านค้า ร้านขายยา ร้านปืนที่ไม่มีบท โรงพยาบาล โรงเรียน นอกจากนี้ผมยังเพิ่มฟาร์มขนาดเล็ก มีทั้งข้าว มันฝรั่ง แครอท บีทรูท แตงโม ฟักทอง และหมูเห็ดเป็ดไก่ คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้เต็มไปด้วยความแรงรุนและคำคายหยาบ โปรดขี่จักรยานในการรับชม ขอบคุณครับ ใครเขียนสคริปต์ไว้ เอาละ เปิดคลิปเสร็จแล้ว แล้ววันนี้ผมก็จะพาพวกคุณไปทัวร์เมืองกัน มาดูกันว่าผมได้เพิ่มอะไรไปบ้าง ก็เพิ่มไม่มากหรอก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจัตุรัสกลางเมืองของเรา แต่ไม่ได้อยู่กลางเมืองเลยสักนิดเดียว ส่วนนี่ก็จะเป็นป้ายต่างๆภายในเมือง ว่าแต่ไอ้นั่นมันทำอะไรอยู่ นี่คุณ
ว่าไงนะครับ
ฟังเพลงอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ มองข้างบนสิ
ไม่บอก
ไม่บอก
อ้าว สวยสิ โอเค ผมจะพาพวกคุณบินดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายต่างๆที่ชาวบ้านเอามาแตะไว้ แล้วก็ผมก็แปะด้วยนะผมก็ไม่รู้จะแปะอะไรเหมือนกัน ก็แปะแบบนี้ไปก่อน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ไม่บอก หยุดอ่านเองแล้วกัน บินเล่นๆนะ อย่าซีเรียสอะไร อันนี้ก็จะเป็นเขี้ยวกุดแล้วก็พี่บูมไม่บอก <laughs> ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เอฟ ซี Zone นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าโซนของผู้ติดตามของพวกเราเอง คนที่ส่ง fan art มาก็จะเก็บไว้ในนี้ นี่นะเป็น fan art ชิ้นแรกของช่องเราจากคุณมันม่วงนะ ขอบคุณมากเลย นายคิดว่าเป็นไงบ้าง
มันงดงามมาก
ใช่ ผมก็ว่างั้นแหละ ส่วนตรงนี้ก็เป็นของผู้ supporter ของเรานั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้อะเพราะว่ายังไม่ปลดล็อก โอเคไปในส่วนต่อไปกัน ผมว่าพวกคุณคงจำบุคคลคนนี้ได้ ผมได้ช่วยเขาออกมาจากในคุกแล้ว นั่นก็คือ Businessman นั่นเอง ว่าไงเป็นไงบ้าง
ไงสวัสดี ขอบใจมากเลยที่ช่วยฉันออกมาขืนอยู่นานกว่านี้นะเจอคนโดนแล้ว
โดนอะไรเหรอ
ก็โดน
เอาล่ะผมจะไปหาบ้านอยู่กันนะครับ ผมคิดว่าจะเป็นหลังนั้นนะ ตรงนั้นน่ะ มีเจ้าของอยู่ด้วย น่าจะเจ้าของนะ เดี๋ยวลองไปถามเขาดู เฮ้ยนาย นายเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หรือเปล่า
ว่าไงครับ อ๋อใช่ครับที่บ้านผมเอง
ผมอยากจะได้อะ
อ๋อผมไม่ขายหรอก
อ๋อ
ถ้าผมขายแล้วจะอยู่ยังไงล่ะ
งั้นผมเสนอขายในราคาหนึ่งล้าน emerald จะซื้อหรือเปล่า
อ๋อจานก็เอาครับ
อ๋อ เยี่ยมไปเลย คุยกันง่ายหน่อย
ขอบคุณมากนะครับ
ได้เลย ขอเข้าไปดูหน่อยสิ เออ กระทรงเก่าๆเดี๋ยวผมจะให้ คนมาแต่งบ้านให้ผมนะครับผมแต่งบ้านไม่เป็น โอเคแล้วเจอกัน
One hour later.
ผมจัดบ้านให้คุณเสร็จแล้วนะครับ
โอเคเยี่ยมไปเลยเดี๋ยวนายกลับไปรอที่บ้านนะเดี๋ยวฉันจะเข้าไปดูก่อนเดี๋ยวฉันจะไปจ่ายตังค์ที่บ้านนาย
ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปรอที่บ้านนะครับ
โอเค
ครับเจอกันครับ
ว่าแต่อะไรเนี่ย เฮ้ยเขียนอะไร โอ้ไม่ได้เรื่องเลย นี่จะมีตู้เย็นมีโซฟาด้วยมีเตียงนอนแล้วก็โต๊ะทำงานของผมแล้วก็ โถขี้ แม้ว่าจะไม่มีหัวโผล่มานะ กด G เพื่อ โอเคครับตอนนี้ผมคิดว่าผมต้องการบริการแล้วล่ะทำงานแบบนี้ต้องมีบริการคอยช่วยเหลือนะครับผมจะไปรับสมัครบริการประกาศนะครับวันนี้ผมมารับสมัครบริการสองคนนะครับใครที่อยากทำงานกับผม บ้านของผมอยู่ทางนู้นทุกคนเข้าใจนะ
เข้าใจครับเข้าใจครับได้ครับเข้าใจครับผมเข้าใจครับผมเข้าใจ
อ่านั่งรอก่อนเอ้ามาแล้ว สวัสดีครับมาสมัครงานเหรอ
อ๋อเปล่าครับพอดีผมจะมาถามเรื่องผู้นำคนเก่าครับว่าเขาหายไปไหนผมอยากเจอเขา
นี่ไงไปเจอไปเลยสิ โอ้ เฮ้ยมาอีกคนละ ว่าไง
พอดีว่าเงินผมหมดแล้วผมขอบ้านคืนได้ไหม
ไม่ให้
เอาผู้นำของเราคืนมา
ตาย ไม่ให้
ไอ้ขี้แพ้เอ้ย
เออมึงอะไรขี้แพ้
คุณโดนหักภาษี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดีไม่จ่าย เอ้ยอะไรอีกล่ะ
ไม่บอก
เอาโอเค ผมคิดว่าผมจะไปหลังโรงพยาบาลสักหน่อยนะ ผมจะไปหาบริการสักคนสองคน ว่าแต่เมื่อกี้ใครแอบมอง เฮ้ย มาทำไมที่นี่ เอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุยก่อนนายมาที่นี่ทำไม
พอดีว่าผมอยากมาเป็นบอดี้การ์ดให้คุณนะครับแต่ผมไม่กล้าไปผมกลัวโดนจิกตายนะ
เอางั้นพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยจะรับนายละ
อ้าวขอบคุณมากครับ
เพราะคุณคงจำวัว จากคลิปที่แล้วได้นะครับผมคิดว่าเขาน่าจะยังอยู่นะผมอยากได้บริการเป็นวัวน่ะ แปลกๆหน่อยแต่ผมคิดว่าน่าจะได้นะ ไม่น่าจะเสียหายอะไร เฮ้ยนายอะ นาย สนใจไปทำงานกับฉันหรือเปล่า โอ้เยี่ยมเลย งั้นพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้นะจะรับนายเข้าทำงานแล้ว เฮ้ยมัน ไม่ต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ ตอนนี้ผมก็กำลังรอเอ้ามาแล้วสิไม่ต้องรอแล้ว ไง
พวกเรามาแล้วครับท่าน
เอาละไปกันเถอะ เฮ้ยเดินเร็วๆหน่อยซิ นั่นแหละเดินตามมาเลย เอาละฉันจะเข้าไปคุยข้างในก่อนพวกนายรออยู่ที่นี่นะ
ได้ครับท่าน
โอเค เอาละฉันจะให้นายเอาเสื้อตัวนั้นออกไปจากร้านนี้ซะ
ผมไม่เอาออกไปหรอกผมจะยังขายอยู่ ผมรักท่านผู้นำของผม
ได้โอเคฉันก็รักนายเหมือนกัน เอาละเอาตัวมันไปข้างหมู่บ้าน
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ต้องห่วง
โอเคเยี่ยม จับมันไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะกดปุ่มระเบิดพร้อมกันนะ เอาละวัวถอยออกมาห่างๆซะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ
อะไรวะ
เขาขายของถูกเขาไม่ได้ทำอะไรผิด อย่าทำแบบนี้กับเขาเลยพวกเราต้องการเขาอย่าทำแบบนี้
จัดการซะ
ได้ครับ
เอาละที่เหลือฝากจัดการด้วยนะฉันจะไปคุยธุระต่อละ
ได้ครับไม่มีปัญหา
เยี่ยมขอบคุณมาก เอาละเราจะไปคุยเรื่องเสื้อใหม่ของหมู่บ้านเราโอ้ยกระตกกาย ที่นี่แหละ สวัสดีครับ คุณตัดเสื้อได้หรือเปล่า
ทำได้สิของถนัดเลย
โอเคงั้นเอาแบบไปดูนะทำตามนี้เลย
ฮะ คุณจะทำแบบนี้จริงๆเหรอ มันแค่เปลี่ยนสีจากเดิมเองนะ
ได้เอาแบบนี้แหละ ไม่ต้องห่วง
โอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะเอาไปให้คุณวัวนะคะ
ได้เลยคุณวัวเอาไปให้คุณวัวเลย โอเคสำหรับพรุ่งนี้เราจะมาแจกเสื้อให้กับคนในหมู่บ้านของเรากันนะครับ นายคิดว่าจะมีคนมาเอาเสื้อเราไหมฝนตกด้วยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับได้ข่าวว่าแจกเสื้อ
ใช่แล้วเข้าไปในตู้เสื้อผ้าเลยมีเสื้ออยู่ในนั้น
ได้ครับผม
เฮ้ยรอแป๊บนึงนะ
ได้ครับ
เออเป็นไปได้สวยมีคนมาอยู่
โอ้โหหล่อมากเลย
ใช่แล้วครับโอ้โหหล่อมากเลย
ขอบคุณมากครับทุกคนที่ทำให้ผมดูหล่อเท่ขนาดนี้
ยินดีมากครับ
ผมอยากหล่อบ้างอ่ะ
เอาเชิญสิครับ
ได้เลย
อ่า ทุกอย่างเป็นไม่ได้สวยใช่ไหม เยี่ยมเลย เอาละตอนนี้เมืองของเราก็มีแต่คนใส่ชุดดำเทสดีฟังเพลงกันซะแล้วดูสิทุกคนเลย แหมเยี่ยมจริงๆชาวบ้านของเราสุดยอดมากสุดยอดอะไรวะ ตอนนี้ ครูสอนภาษาของเราก็เป็นคนเทสดีเหมือนกันนี่ เฮ้ยเสียงอะไรวะ อะไรของพวกมันอีกแล้ว
เอาละที่เรามารวมตัวกันในวันนี้ก็คือเราจะพูดถึงเรื่องผู้นำคนเก่าของเราเขาเป็นคนเฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันคนที่ฆ่าเขาดิ
ไง สนใจเข้าร่วมกับเราหรือเปล่า คนเทสดีน่ะ นายอะต้องการเปล่า
ผมครับผมสนใจ
แล้วนายล่ะ
ผมก็ด้วย
โอเคเยี่ยม มาอยู่กับเราดีกว่านะแบบนี้อ่ะดีที่สุดละ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้ว เป็นเวลาพักผ่อนของผมนั่นเอง ผมจะมาเล่น Minecraft แต่ก่อนอื่น กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ CrazyBoy โอ้โห ช่องนี้คอนเทนต์ก๊อปๆทั้งนั้นไม่มีคุณภาพด้วย ไม่มีสาระไม่มีอะไรเลยก๊อปอย่างเดียว อะไรอีกล่ะ ไงมีปัญหาอะไรเหรอ
เอ่อคือว่าอ๋อเป็นเรื่องใหญ่นะครับพอดีว่าไอ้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 พวกนั้นน่ะไอ้พวกซอมบี้ซอมบี้คนดีอ่ะมันมาเหยียบแปลงผักของเราครับ
คือว่า เอ้างั้นก็นำไปเลย มันอยู่ไหนอะ ตอนนี้สภาพมันเป็นยังไงบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยดิ
มันทำฟาร์มของเราเละหมดเลย ผมไม่รู้ผมจะทำยังไงดีมันเป็นซอมบี้ครับผมกลัว
โอเค ไหนดูสิ ให้ตายเถอะ ดูท่าทางมันจะสนุกกันมากนะ มีแค่สามตัว ทำเป็นซ่าในพวกนี้ แบบนี้ต้องเจอพลังงานแสงอาทิตย์ซะแล้ว เอาละ ต่อจากนี้นายก็ช่วยปลูกใหม่ให้ฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันจ่ายค่าเสียหายให้
โอเคได้ครับ โอเคได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาปลูกให้ใหม่นะครับตอนนี้ผมขอตัวไปพักผ่อนก่อน
ได้ โอเค ตอนนี้ฉันก็อยากจะพักผ่อนมากเลยอะเอาละ ตอนนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ตอนนี้ผมขอตัวไป เล่น เอ้ย ไปนอนก่อน